ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีคุณผู้ชมฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแจ๊ะเซะทุกทีมนะฮะ <laughs> วันนี้ชื่นมื่นมีความสุขอยากทำเหลือเกินคิดถึงมากเลย feeling นี้เอาเลยไหมไปดูเรื่องนี้กันก่อนเลยผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอากาศเปลี่ยนคุณผู้ชมฮะเพราะว่าล่าสุดครับกรมอุตุไม่อยู่วิทยาเนี่ยเขาออกมาเตือนนะฮะอ่ะไปดูภาพฮะพายุโดนล้อแฮ่โดนล้อแฮ่รุนแรงเตือน3จังหวัดควรอพยพด่วนเลยนะฮะกรมอุตุไม่อยู่วิทยาเตือนภัย3จังหวัดเตรียมตัวอพยพเพราะพายุโดนล้อนี่โดนล้อกับโดนล้อเล่นคำนี่เข้ามาพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงในเมืองเชลซีนะครับโดยเริ่มพัดมาจากเมืองลอนดอนนะฮะด้วยความแรง1-0 นอตและทำให้ขณะนี้นะครับชาวเมืองลอนดอนบางส่วนที่อยู่ย่านเชลอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะได้รับผลกระทบการโดนพายุโดนเลาะกันอย่างรุนแรงนะครับกรมอุตุไม่อยู่วิทยายังบอกนะครับว่าพายุโดนเลาะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะฮะเคลื่อนที่ไปที่เมืองเบอร์มิงแฮมแถวสนามแอสตันวิลล่าใช่ไหมวิลล่าพาร์คโอ้ยวิลล่าพาร์คคาพาร์คคาพาร์คกันไปเลย <laughs> แต่ผู้คนที่นั่นครับเขาแข็งแกร่งครับยับยั้งพายุไว้อยู่แต่ก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปเพราะว่าที่เมืองเบอร์มิงแฮมที่วิลล่าพาร์คเนี่ยเขาต้อนรับแขกที่มาเยือนจากเมืองแมนเชสเตอร์แต่แขกที่มาเยือนจากเมืองแมนเชสเตอร์คุณผู้ชมฮะไม่ได้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ก็เลยทำให้ทีมผู้มาเยือนจากเมืองแมนเชสเตอร์โดนพายุโดนล้อเนี่ยซัดเข้าไปเต็มๆ3-1 น็อตล่าสุดนะครับรายงานบอกว่าพายุโดนล้อเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ขึ้นเหนือไปทางนอร์ทลอนดอนไปอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแล้วแหม่หยุดอยู่ตรงนั้นฮะมันได้ทนความร้อนแรงของทีมบางทีมไม่อยู่มันก็เลยไม่โดนที่เก่งจริงเลยเรา <laughs> ไปหนึ่งข่าวเบาๆอ้าวข้ามไปอันนี้เอาจริงนะข่าวแรกเสียงก็ไม่มีแล้วหลังจากนี้แหบล้วนๆที่ฉีดต้องเข้าแล้วนะฮะไม่ใช่ที่ฉีดตูดนะฮะที่ฉีดพ่นคอนะฮะไปดูเรื่องนี้ครับข้ามไปดูฟากฝั่งของวงการบันเทิงครับ work ไหมฮะไม่น่า work นี่เป็นไงปรับผังใหม่เซ็นเลิฟโดแรดเข้าสังกัดชี้ฮากว่าหม่ำเท่งโหน่งเฮ้ย มีสายข่าวรายงานนะครับจากวงในบอกว่าเจ้าของช่องดังอย่างพี่ตาปันใจนะฮะโอ้โหแอบมีใจคนอื่น กำลังเตรียมโละ3แข้งซูเปอร์สตาร์หม่ำเท่งโหน่งครับออกจากรายการชิงหมื่นชิงแสนนี่เหตุเพราะว่าอยากดึงเลิฟโดแรดเข้าไปเล่นแทนให้เหตุผลนะครับบอกว่าเลิฟโดแรดนี่ขนาดเล่นบอลยังตลกได้ขนาดนี้หากได้เล่นตลกสงสัยฮากันยับครับแล้วก็เตรียมชื่อเอาไว้ให้แล้วด้วยครับก่อนหน้านี้หม่ำเท่งโหน่งแก๊ง3 ช่าเป็นเลิฟโดแรดเปลี่ยนชื่อเป็นแก๊ง3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 1 จบไปอีกหนึ่งข่าวนะครับไปต่อนะฮะอันนี้ก็เพิ่งผ่านกันไปมาๆนะครับเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ของชาวยูทูบเบอร์ครับ Idol Fight Thailand ซีซั่น3จบไปแล้วแต่ว่าคราวนี้ครับเห็นบอกว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการหน่อยเปลี่ยนวิธีการจัดการหน่อยและเตรียมดึงนักชกดังขึ้นเวทีขึ้นสังกัดแล้วครับนี่เลยครับ Idol Fight ตาลุกวาวครับเป็นปูก้อนไข่เจียวนะฮะผัดกันเลยเจ๊ไฝเป็นโปรโมเตอร์จัด Idol Fight Thailand ซีซั่น4สนับสนุนโดยไข่เจียวปูก้อนเจ๊ไฝ โอ้โหผู้จัดบอกกันตอนนี้ฮะได้ตัวนักชกแล้วนะครับเตรียมติดต่อลีซานโด มาร์ติเนสขึ้นชกซีซั่น4แล้วเฮ้ยทำไมวะอ้าวสงสัยมากเลยตรงนี้นะฮะนี่ครับเป็นผู้ช่วยของเจ๊ไฝนะฮะบอกเป็นทางด้านของคุณสมเลิฟคำหมิงนะฮะ สมเลิฟคำหมิงอดีตนักชกโอลิมปิกนะฮะโอลิมปิกไม่ใช่โอลิมปิกยืนยันครับติดต่อมาร์ติเนสเพื่อเอามาเป็นนักชกจริงเตรียมจะปั้นบอกว่าลีลาการใช้ศอกของเจ้าตัวในเกมล่าสุดกับวิลล่าเนี่ยคือเทคนิคที่แบบเป็นแม่ไม้มวยไทยระดับชั้นแนวหน้าทางฝั่งผู้จัดนะครับเจ๊ไฝเนี่ยบอกว่าเริ่มทาบทามมาร์ติเนสขึ้นชกซีซั่น4แล้วแล้วมาถูกถามว่าใครคือคู่ชกผู้จัดยอมรับครับบอกว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นทางด้านของ Ronaldo นะครับคนใกล้ตัวมาร์ติเนสที่ฉายแววการเป็นนักมวยไม่แพ้กันหลังจับเดี๋ยวไปดูข่าวต่อไปทำไม Ronaldo ถึงต้องมาชกไอดอลไฝไข่เจียวปูก้อนมันมาจากภาพนี้คุณผู้ชมครับแต่จริงๆเรื่องนี้ถ้าคุณมองเป็นเรื่องของความน่ารักอะผมว่ามันค่อนข้างแบบน่ารักเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับว่าแบบเฮ้ยเขามีความเอ็นดูกันน่ะคือเขาดูรักกันน่ะนะครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับชาวเน็ตแห่ชื่นชม Ronaldo มีน้ำใจสวมกอดเพื่อนร่วมอาชีพระหว่างเกมแฟนบอลแห่ร้องเพลงคิมิโนโตริโตรินะอิซึมาเลปีคือกลายเป็นภาพน่ารักระหว่างเกมอาร์เซนอลวิลล่าพบกับแมนยูไนเต็ดนะฮะหลังมีการเปิดเผยภาพ Ronaldo เข้าไปสวมกอดเพื่อนร่วมอาชีพอย่างไทรอนมิงระหว่างเกมทั้งที่มิงเนี่ยเป็นนักเตะทีมคู่แข่งโดยหลังจบเกมครับเหล่าแฟนบอลปีศาจแดงออกอาการปลื้มอกปลื้มใจที่ Ronaldo เนี่ยมันน่ารักจริงๆมันเข็ดเคี้ยวเคี้ยวฟัน มันน่ารักมากพวกเขาเลยตัดสินใจร่วมกันร้องเพลงคิมิโนโตริโตรินะเช่นเดียวกับแฟนๆของแอสตันวิลล่านะครับที่ร่วมตะโกนเป็นเสียงเดียวกันว่าเซตต่อเซตต่อเซตต่อเพื่อเป็นเกียรติความน่ารักของ Ronaldo ปรากฏซึ่งตัว Ronaldo ก็ตะโกนกลับไปนะครับบอกว่าสูตรพอสูตรพอสูตรพอกลายเป็นภาพสุดแสนประทับใจคุณผู้ชมทางหน้ากระแสโซเชียลก็มี react ที่ชื่นชมไม่ขาดสายนะฮะโดยเฉพาะเคอร์ติสโจนที่เก็บอาการปลื้มไว้ไม่อยู่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็เคยโดน Ronaldo หยิกแกมหยอกในเกมแดงเดือดเมื่อซีซั่นที่แล้วโดยโจนได้กล่าวถึง Ronaldo ไว้บอกว่าพี่โดเนี่ยน่ารักมากนะครับใครที่ไปว่าพี่เขานักเลงไปต่อยมวยดีกว่าเล่นบอลเนี่ยไม่จริงเลยครับสิ่งที่พี่เขาทำคือความรักล้วนๆตอนนั้นที่ใครบอกว่าพี่เขาจงใจเตะผมเนี่ยเลอะเทอะครับพี่โดแค่แหย่เล่นหลังพี่โดเตะผมเสร็จพี่โดพูดว่าโอ้โจนเต็มคาราเบล โจบอกต่อบอกว่าการได้เห็นตำนานพูดแบบนี้เนี่ยมันอดปลื้มไม่ได้จริงๆ อันนี้ไม่ได้มีคำสัมภาษณ์จากมิงมานะฮะเดี๋ยวดูว่าไทรอนมิงจะว่าไงบ้างนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคำชื่นชมสรรเสริญข่าวสุดท้ายครับชาวเมืองเมอร์ซี่ไซด์แห่บูชาอัมพันเหลืองอ่อนใต้ต้นไม้ข้างแอนฟิลด์เดอะคอปสวนไม่ใช่อัมพันนั่นมันเยี่ยวพวกกูครับนี่ กลายเป็นเรื่องฮือฮาหลังสำนักข่าวลิเวอร์พูลแอคอาร์ตครับนี่เป็นไงลิเวอร์พูลแอคอาร์ตนี่พยายามอยู่นะพยายามอยู่ เผยเรื่องราวสุดประหลาดครับชาวเมืองเมอร์ซี่ไซด์รายหนึ่งพบก้อนหินอัมพันสีเหลืองอ่อนใต้ต้นไม้ข้างสนามแอนฟิลด์ครับจากนั้นเนี่ยก็เลยไปตามเพื่อนบ้านมาดูแล้วก็พากันสักการะบูชาอัมพันสีเหลืองอ่อนอันนี้คิดว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าเรื่องราวพลิกกลับตาลปัตรครับแล้วต้องบอกนะฮะว่ามีเดอะคล็อปรายหนึ่งเนี่ยออกมาพูดว่าที่เหลืองจนเกือบเขียวเนี่ยไม่ใช่อัมพันแต่มันเป็นเยี่ยวพวกกูเหนียวสัสๆเหนียวเหี้ยเหนียวจนแข็งตัวเหนียวจนท่อเยี่ยวกูจะตันอยู่แล้วกูลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วไอ้เหี้ยลุ้นมากกว่าจะชนะได้แต่ละนัดเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ปล้นแต้มทีมหัวตารางไปแจกทีมท้ายตารางไอ้สัตว์ เอาเป็นว่าสิ่งที่ best ที่สุดในคลิปนี้นะฮะไอดอลไฝ และไข่เจียวปูของเขาเจอกันคลิปหน้าครับฝากไว้อีกทีนะครับไม่มีแล้วนะแก๊งสามช่า มีแต่แก๊ง31 31 31 31 31 31 31 31 ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ